Hello, Detective Tapp. I want to play a game. Your obsession with catching me has robbed you of your life and the lives of others. You abuse every resource available to you, tearing apart lives in your quest to find the truth. Now we will see if you can overcome your obsession. No doubt you remember the device attached to your jaw.
โอเค สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับ อ่า เอ้ย ไม่ใช่ต้องพูดว่า เอ่อ ลืมทุกทีเลยนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Gamer The Fool นะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่วง
มาอีกแล้วนะครับ
เอ่อ Horror นะ
Horror game
อ่ะฮะ Horror game ก็เห็นเขาทำกันเยอะแล้วเรายังไม่ยังไม่มีอะไรเลยก็ทำมั่งนะ
ในเกมซอ
เกมซอนะครับ
มาอยู่เป็นเพื่อนมันนะครับ
เกมตัดต่อตาย
มาอยู่เป็นเพื่อน เราเราเราก็อยากดูมันเล่นด้วย
เออ
แต่รู้สึกว่าภาพมันกระตุกกระตุกไป
โอเค มาเริ่ม new game กันเลย ฮะ new save
สาวหลอนแล้วเมื่อกี้
เมื่อกี้มันมีให้กดเอ่อ start game กับ exit game ยังไม่ทันได้กด start มันเข้ามาแล้ว <laughs> มันเข้ามาให้เฉยเลย เออ ตอนนี้คุณต่อเขาเออคือไงวะ ดูหน้าจอผมด้วยโปรแกรม Team Viewer นะ
อยากเก็บห้อง
มันบังคับ มันบังคับ บังคับกันได้ บังคับกันได้
แต่มันกระตุกมาก
เออเออ
อูดูภาพค้าง
ต่อระวังตกใจนะ โอ้แค่เริ่มก็หลอนละแค่เริ่มก็หลอนละ
อะไรนะ
จริง
เอ้ยกดปิดจอให้ก่อน เก็บไว้ในแท็บก่อนแท็บบ้า หนึ่ง
ๆเฮ้ย อ๋อ ไอ้นี่ ไอ้นี่ภาคอะไรวะ ไอ้ที่มันโดนแหกปากอะ
โอ้ไอไอตรง
โดนแหกปากภาคอะไรวะ
มันมัน ไอไอไอตรงนี้ไปดูตัวอย่างแล้วโอ้โหโคตรหลอนเลย มันมีตัวไอ้นั่นน่ะ
เออ
หันหันหันหน้ามา
นั่นเนี่ยมาแล้วหันมา อะไร
หันมาแล้วอะ
อะไรบ่นอะไร
แล้วมันก็พูดอะ
อะไรบ่นอะไรบ่นอะไร
น่ากลัว
เดี๋ยวกัน
น่ากลัวปะล่ะยังผม
เดี๋ยวกัน เพิ่มเสียงอีกหน่อย
ลอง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 เล่นให้ เชฟดิ
เพิ่มเสียงให้มันแบบ
แบบ
ให้มันหลอนกันเลย ให้มันหลอนไปเลย
ทำไมเอ้ยจริงมันมาแล้วเนยเนี่ยไอตัวเนี้ยน่ากลัว
You have lost your family, your badge, even the life of your partner.
ฝึก hardcore เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บไว้ใน ดูไม่น่ามาอยู่กับมันเลย
เห็นดู
เฮ้ยเฮ้ยมามามา option ได้ไงวะ setting อะ
But you have not given up, have you? Now we will see
ไอ้ไอ้ล้น
เห็น เห็นตอนนั้นบอกว่าน่ากลัว
ไอ้เทิร์ก ไอ้เทิร์ก ไอ้เทิร์ก
Here's what happens if you lose.
นี่ทำไมมันอยู่ที่หน้า setting อยู่เลยวะ
Free yourself from the device and pursue
มันโดนอะไรอ่ะ
or sit there and let it tear you apart. The choice is
เฮ้ย เป็นไรวะ
ไอ้เย่หลุดแล้ว
ฮะ
หลุดแล้วทีนี้ต้องหากุญแจได้แหละนะทีนี้ checkpoint
มันมันทำไมวะ เว้ยเต็มจอเลยหน้ามัน
เฮ้ยทำอะไรมาตอนนี้ สาม
เฮ้ยเริ่มเริ่มเห็นหลอดไฟแล้ว
เอ้ ยแหกแล้วแหกแล้ว
อะไรแหกอะ เอ้ยหัวเราอะ ฮะ
แหกแล้ว
นั่นหัวเรา
เออตายแล้ว
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว เออ เออมันมันหมุนอะไรวะเมื่อกี้มันให้หมุนอะไรไม่รู้
เออมันให้เออมีลูกศรอยู่สงสัยมันให้หมุนแกมั้ง
หมุนอะไรวะ
ทำไมวะให้ให้
หมุนอะไรวะเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ให้ ทำให้กระตุกวะ
เดี๋ยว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  มีคอนโซลไหม เอ้ยเดี๋ยวกลับมาใหม่โอเคมาใหม่
ไม่ใช่
ไม่รู้ต้องทำไงนะตรงนี้ไม่รู้ต้องทำไง
มันมันมันให้กด A S D W เลยแบบกดเป็นวงกลมไหมอ่ะ ว่าให้หมุนเมาส์
สี่ สี่อ๋ออ๋อเรียบร้อย เอ้ย
ทำไงวะฮะ
รู้วิธีละเห็นป่ะข้างๆมันจะมีเลขบอกอ่ะมันจะมีเลขบอกอ่ะ
ไม่เห็นน่ะพอมันกระตุกมาก ภาพมาเป็นยังไงวะ มาเป็น screenshot เลยอะ
เฮ้ย เฮลมี
เอ้ยมีตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย มีต่อยด้วยมีต่อยด้วยเฮ้ยมีหลบหลบนั่นน่ะหลบนั่นน่ะหลบหลบ นั่นน่ะนั่นน่ะหลบ
ต้องทำไง
ฉันไม่ยอมเจ้าชู้อย่างนั้นคุยนะแต่ไม่นาน
ไปเวลาแก
ไม่เคย
ค่อยไปดูคลิปตัวเต็ม ไม่รู้จะกล้าดูไหม
ไม่ใช่แล้วจะเอารหัสที่ไหนวะ
ลองลองลองเดินรอบห้องเลยให้แบบสกายริมไปเลย เคยเล่นไม่ใช่อะสกายริมอ่ะ
เคยครับ
ก็ลื้อแบบนั้นเลย
อ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ยปิดเอ้ย เธอเธออ๋อโถไฟแช็กตกใจ เดี๋ยวก่อน เอาลืมว่ะ
มันมาเป็น skin
ชุดปิดประตู อ่าฮะนี่ชัดเลยชัดเลยรหัส ชัดเลย สี่สามหนึ่ง ก็ว่ามันเหมือนเลขอะไรวะ สี่ สาม หนึ่ง อ้าวสี่สามไม่ใช่แปด
ตื้อตื้อ
ปั๊บปั๊บไป
นี่มันแนวเอานิแล้วเนี่ยไอ้ไอ้ที่ประตูล็อกอะแล้วก็มาหารหัสเนี่ย
หรือว่าหนึ่งสามสี่
แนวเอานิแล้วเนี่ย
อ้าว หรือว่าสี่สามหนึ่ง ก็ไม่ได้เว้ย
ภาพมันค้างอยู่เลยเนี่ย โอ้ ค้างเลย
เออเดี๋ยวนะ เราต้องไขปริศนา
เอี่ย
อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
นี่กลับมาใหม่เฮ้ยสาม
โอ้โหสุดยอด สุดยอดจริงๆเลย
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวไปดูดิ สุดยอด
สี่สี่สามสามไหมเรา
สี่สามไม่หนึ่งก็เจ็ดอ่ะ เจ็ดวะ เรียบร้อยสี่สามเจ็ด เธอ เธออย่าเพิ่งได้บอกรักใคร
บอก
หลอนแล้วเนี่ย
ไปเล่นจูออนดีกว่าอย่างเงี้ย
ไม่เอาวันเนี้ย เฮ้ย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 
ทำไม เฮ้ยหนู หนูน้อยคอยรัก เฮ้ยมีทีวีด้วย
เอาแล้วไงเอาแล้วไงมีเสียงตึกๆแล้ว อย่านะเว้ยอย่านะเว้ยต่อยนะเว้ยต่อยนะเว้ยต่อยนะเว้ย
เสียงอะไรวะ
ต่อยนะเว้ย เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เสียงอะไรวะ
เฮ้ยเสียงเพื่อน
พุ่งเข้ามา
เฮ้ยเพื่อน อ้าวใช่ป่าวะ
เพื่อนเรา
นั่นไง เจอคนอื่นด้วย เฮ้ยระเบิด
Escaping this room will require teamwork.
เฮ้ยระเบิดเว้ย
เรานั่ง
Activating the panel will open both doors. Detective Tapp, you must first find the object in the toilets to unlock the panel.
โอ้ my god
As for the toilet, I've gathered refuse from the obsessions of
เฮ้ย
เราอะ
drug addicts.
ไอ้หน้าสาว
Now, Detective,
โอ้โห
dig through others' discarded trash as you forced others to dig through yours.
อะไรอะ อะไรอยู่ในกล่องวะ
If either one of you fails in your task,
เฮ้ยอะไรอยู่ใน ถังวะ
the bombs in this room will
อุ้ม
อ่าสวยแล้วไงสวยแล้วไง
detonate. I suggest
ระเบิดเดินแล้ว
you hurry.
หนี
โอ้โห เวลาหนีบ้าหนีบอเลยเหรอ
หนีดิ
ไหนวะอยู่ไหนวะ
เฮ้ยโถส้วม เข้าไปขี้อะ
เออ เอ้ยโอ้ยเจ็บ
มันมีอะไรนะน่ะในโถส้วมอะ โอ้ยโอ้เต็มแขนเลย
เจอแล้วเหรอ โอ้ยเวลาหยุดแล้ว เออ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 ช็อต
เดี๋ยว
เย่ รอดแล้ว
เอ๊ะมันจะเดินไปไหนอะ
Barefoot?
เฮ้ยไปไปที่ต่อไปกัน
Glass is gonna hurt.
ตู้เปิดแล้ว
My shoes.
โอ้โหกระจกอ่ะ ได้เพื่อนแล้วไปแล้วคนหนึ่งทีนี้ก็เริ่มหายหลอนแต่ว่าเรายังไม่ค่อยไว้ใจมันนะอ่ะ มันเดินไปไหนวะ
อีกไม่นาน อีกไม่นานมันก็ต้องตายเชื่อป่ะ เฮ้ยภูมิเชื่อไหม
เฮ้ยเฮ้ย
ถ้าไม่ตายเจซอแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยห้องวะ
เฮ้ยลุงลุงมาทำอะไรตรงนี้
หลุง เอ้ยภูมิเชื่อไหมอีกไม่นานเพื่อนเราต้องตาย
เออเออต่อยกันนะต่อยกันแล้วเอาเอาเอาต่อยกันเอาเอา เอาเอา
ใครต่อยกัน
เอาเฮ้ยไฟดับ
เฮ้ยไฟดับ
เออ
เฮ้ยนั่นตรงนั้นมีแสงด้วยต้องเดินไปทางสว่าง
เออ
เฮ้ยใครใครไปนอนอยู่ตรงนั้นเนอะ
เออ เออ
ตัวอะไรไปนอนอยู่อะฮะ เฮ้ยภูมิตัวอะไรไปนอน
เออ
Some never appreciate life until they have to work to save their own.
โอ้ยเอ้ย โอ้ย ไป ฟังเว้ย
They go from cradle to grave, expecting the world to give them
หลอนว่ะ
อีกไม่นานเพื่อนเราต้องตายเชื่อดิ
everything. I show them the possibility of death and the sacrifices they have to make to stay
เอ อ
เฮ้ยแสงสว่าง
alive. We will see what sacrifices you will make when the time comes.
เฮ้ยใครวะใครอยู่ข้างล่าง วะ
เพื่อนเราไหมเรา
เฮ้ยเมื่อกี้ใครวะ
เพื่อนเราไหม
ไม่เห็น
เฮ้ยทำไมเลือดเลือดลดแต่นั้นทำไมเลือดลดนะ
ก็ไม่รู้ดิเมื่อกี้เจออะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้เออเออ ฮะ เออเบอร์ใครวะ
ไหนวะ เฮ้ยอะไรเทียนเทียน ที่นี่ที่ไหนอ่ะ
อะไรอีกเนี่ย
This is the first victim of his obsession.
เฮ้ยภูมิ ในในในนี้ในนี้คือที่ไหนน่ะ
She is drugged.
ไม่รู้
Tapp knows how the game and what will
เจ้าต้องรู้
if he does not release her in time.
เฮ้ยข้างล่างมีอะไรอ่ะ
Hide the key to her cell, and we'll see if the detective
มีคน
คนนะ
protect his witnesses.
เครื่องเราไม่ได้แหลกเลย เฮ้ยเดินเข้าไปเลย
โอ้โอ้โอ้
Sorry, buddy. This is part of my game.
เจออะไรวะ
Nothing personal.
หืม
I'd grab something quick, though, if I was you.
ฮะ
โอ้ยใครตกวะ
เฮ้ยท่อ
เฮ้ยเพื่อนเราไม่ใช่นะไอ้ท่อท่อท่อ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เอออย่านะเว้ย มา
ตบตบเพื่อนเราเลย
เออ โอ้โอ้
อื้อ
เอ้ยมันมันแรงยัง
โดนมันต่อย ตบตบมันเลย
ตบไม่ได้เลยมันต่อยอย่างเดียวอ่ะ นี่ไงได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เออ โอ้
ทำไมรู้สึกว่าตัวเราผมหยิกยังไงไม่รู้
แน่นอน
ไม่เท่พระเอกเรา
นี่ไง
แล้วใครอยู่ในห้องกระจกนั่นวะ เฮ้ยภูมิจะตายแล้ว เฮ้ยแสงสว่าง เฮ้ยนั่นไงมีทีวีอะ
เอ๊ะ เอ่อ
เฮ้ยใครใครใครอยู่ในประตูอะ เป็นชิ้นเลย
Fuck อ่า
Fuck that เข้าประตูไปเลย Open the door เฮ้ยอุ้ยมืด เสียวเนอะว่าแม่ผม
ก็เออดิ เลือดจะหมดอยู่แล้วเนี่ย
เฮ้ยมี checkpoint แสดงว่าข้างหน้าต้องมีอะไรแน่ผม
โอ้โห นี่ปืนนะเนี่ย
เฮ้ยทำไมรู้รู้สึกอยู่ดีๆเลือดมันลดไปเองวะ
ใช่เหรอ
ดูดิตอนตอนนั้นมากกว่านี้ไม่ใช่แล้วทำไมเลือดเหลือเท่านั้นแล้วอะ
เนี่ยเพิ่มแล้วเพิ่มเพิ่มแล้ว โอ้โหแล้วปิดทางหมดเลย โอ้ย ฮึ
ซอ ซอ
กุญแจอยู่ข้างใน
<laughs> ตัวเราหน้าเอง เชื่อดิตรงไหนมี checkpoint ตรงนั้นต้องมีอันตราย
เออ อ๋อ
หมายว่าทำไมมีแต่แสงวะ เอ้ยมันทำอะไรอะ ชีพจร เฮ้ยมีอะไรด้วยเหมือนเข็มเลยไหม
เอ่อ กุญแจอยู่ในตัวเรา
เหมือนกับเรากินเข้าไปนะ
ไม่ใช่ มันผ่าตัดเว้ย เอ่อ กุญแจอยู่ในตัวเรา เราจะต้องทำยังไงครับ ก็ผ่าดีครับ
เฮ้ยเอาจริงดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋ออ๋อ
จะผ่าจริงดิ มันได้แก้ปริศนา แต่ไม่รู้แก้ยังไง แต่ยังไม่รู้ว่าว่ามันให้ทำอะไรแก้ยังไงให้เป็นแบบไหน
ใช่
ไปดู Walk Talk เลยไว้
เย่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วอ่ะ เอ้ยมันมันมันมีทางเข้าไปด้วย ห้องผ่าตัดไหมวะ
ต้องใช้กุญแจ
ประตูเปิดได้วะน่ะ เฮ้ย
โอ้
ดอกล็อก เออโดนอะไรอ่ะ
Not all my subjects protest their games, such as you detected.
อ่านไม่ออกไม่ต้อง ไปอ่านมันนะ
Some seek purpose and to be tested.
Checkpoint
Some even create their own tests.
ข้างหน้ามัน ต้องมีอะไร แน่ภูมิเตรียมใจไว้เถอะ มี checkpoint อย่างนี้
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยกินกินน้ำเลือดเพิ่มไป
น้ำน้ำน้ำอะไรอ่ะ น้ำภูมิน้ำอะไรวะ
ดูเลย เลือดเพิ่ม เอาน้ำหมด
เอาไว้เต็มเลยเอาไว้เต็มเลย
น้ำหมด
เอาน้ำหมดดิ ต้องจำเอาไว้นะที่เพิ่มเลือดอะ
เออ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 
คลิปมันยาวเกินไปไหมเนี่ยกี่นาทีอะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะไม่เป็นไรหรอก
เพื่อคนดู ใช่เปล่า กับพวกโหลดซีโร่แซมนะครับ เฮ้ยในโถส้วมมีอะไรอะ
ไม่มีอะไรเลย
ทำไมวะพอพี่ต้นมานี่อือหือเน็ตเน็ตเน็ตเวลาโหลดอะไรเนี่ย
เอ้ยแก๊สหมดอ่ะมาแล้ว
แล้วมาเจอถึงเทนะครับ
โอ้
เราได้บอกไว้หลายรอบแล้ว
The key to the อะไรไรๆไม่รู้
ใคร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 ซาดิสไปหาเล่นมันได้
อ่าฮะ ใครชอบเกมหลอนๆแนะนำเลยครับ
หลอนโคออฟอะนั่นแหละ หนุกเนาะแต่หาไม่เจอสักเกมนึง
ใช่ใช่
Killing Floor มันมันยิงแบบมันมัน
อ่า เราจะต้องทำยังไง
ภาพมันเป็น screenshot เลยอะโอ้โหไม่ไม่ค่อยชอบเลย แบบมัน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 ส่งเป็นภาพอะมันไม่ส่งเป็นเคลื่อนไหวอะ แบบเหมือนเหมือนเป็นกระดาษแผ่นหนึ่งแล้วสลับกันอะ
เออ กดสามเพิ่มเลือด
ฉีดไวอากา
เออเออ
Pick up
นี่เปิดดีวะ
อีกสี่ชั่วโมงเสียแสงก็จะเสร็จ
นี่ นี่ นี่ได้ทางแล้ว
ให้ภูมิวันนี้วันอะไรวะ
วันพฤหัส
พฤหัส
อ่า หาของได้ โอ้โอ้ยตกใจ
นี่อะไร The The Key to อะไรอะ
เฮ้ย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 
Checkpoint อีกแล้วครับ มันต้องมีอะไรสักอย่าง
Ready to cut open. Only one contains the means to continue.
เฮ้ย มีอะไรอะ ห้องคนตาย ห้องดับจิต เฮ้ย อะไรอะ อ้าวทำไมเป็นสีขาวอะ เฮ้ย บอดี้อะไรอะ
นี่ไงกุญแจ
แล้วทำไมกุญแจไปอยู่ในท้องคนอย่างนั้นนะ
เรียบร้อย
ได้ยัง
ได้มาแล้ว
คี
โอเค
เฮ้ย ใครอ่ะ
ขอจบแค่นี้ดีกว่า
ไม่ไหวจริง
ไม่ไหวไม่ไหวบ๊ายบายบ๊ายบาย